English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X จะทันไหมเนี่ยลีน่ากำลังกดจองบัตรคอนเสิร์ตอยู่ค่ะ ต้องชิงเอาแถวหน้าบัตรที่ดีที่สุดมาให้ได้ แต่จะว่าไปคนเราถ้าไม่หวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ Disappointment disappointment ความผิดหวังไม่รู้ล่ะ งานเนี้ยต้องชิงบัตรที่ดีที่สุดมาให้ได้ นี่เลย บัตรส่งมาเรียบร้อยแล้วที่นั่งแถวหน้าสุดด้วย Front row seat front row seat ที่นั่งแถวหน้าสุด ทำไมฉันเป็นคนที่โชคดีแบบนี้ทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ย I'm the luckiest person on earth. I'm the luckiest person on earth. ฉันโชคดีที่สุดในโลก ตอนนี้
ตายตาหลับแล้วโอ้
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ